วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว
ไปแล้ว
ศูนย์สารสนเทศ
ไปทางนู้นกัน
ศูนย์สารสนเทศโคราช จีโอปาร์ค
เป็นหินนี่ ใช่
ก่อน
ตรงนี้มันเสียลูก
โห
ระบบ
แต่ก่อนนะยัง
แต่ก่อนถ้าหยอดเหรียญลงไป ไดโนเสาร์ก็จะสู้กัน แล้วก็จะมีอ้าปาก
ใช่แล้ว
ส่งเสียง
โหเสียดายอ่ะ
ตอนนี้เสียนะคะ
มันเก่าแล้ว
อ่ะรีบไป
ไป แบบว่า
นี่ ในทาง เดินไปก็จะมีโชว์ ไม้กลายเป็นหิน นี่ก็เป็นป้าย ที่ เด็กๆพบเทพมาเปิด
ใช่
ผู้ใหญ่50เด็กนักเรียน20บาท สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมา
นี่จะเป็นพวกนิทรรศการหินแปลกค่ะ มีทั้งไม้กลายเป็นหิน มีทั้งหินที่
นี่ ของบ้านเราตรงนั้นน่ะป่าช้าที่กระโดดบ้านเรา
ลักษณะแปลกอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้คือยังไม่ได้กลายเป็นหินค่ะ เป็นท่อนไม้ปัจจุบันค่ะ
นี่เนาะของเราเนาะที่เลี้ยงมา
ส่วนนิทรรศการด้านในนะคะ
ใช่ไหมเฟิร์น
เป็นไม้กลายเป็นหินที่มีผู้บริจาคให้มีทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ
อ๋อ
เอาไปชมได้เลยค่ะ
เราจะเข้าไปเล่นในนั้นกัน เราจะขึ้นไปสไลเดอร์
ทางขึ้นอยู่ด้านในนะครับ
ไป อันนี้เขาบริจาคจริงๆเขาบริจาคนี่ก็ได้เนาะ อ๋อ ของต่างประเทศ สวยดีเนาะอันนี้ของต่างประเทศนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ถ้ำ อ่าฮะ ขึ้นไปตรงนี้นะ
มาแล้วเหรอ อ่าใส่หน้ากากก่อนไปได้
เดี๋ยวอันนี้เป็นห้องชม วิดีโอ จะ ฉายทุกรอบเริ่มที่ 11 โมงรอบแรกนะคะ แต่ว่าเรามาก่อนเวลาก็ไม่ได้ชม ก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติการ กำเนิดไดโนเสาร์อะไรมาห้องนี้นะคะ ต่อเชื่อมด้วยห้องนี้ ก็จะเป็น
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นดูวิดีทัศน์วิดีโอเกี่ยวกับ การเกิดมาไอหินนะมั้งการกำเนิดหินอันนี้เรามาก่อนเวลา เราก็เลยไม่ได้ คือเราทำเวลาเร็วมากเพราะว่า ใช่เป็น นี่ค่ะความเงา เป็นหิน แต่ก็เป็นก้อนไม้อันนี้ใหญ่มากค่ะ โอปอนหลากสี สวยมากอันเนี้ย อัญมณี อันนี้เป็นเครื่องประดับ จากไม้กลายเป็นหิน สวย ปัด แล้วก็ไปต่อนะคะ นี่แบบ สวยมากเหมือนหยก แล้วต่อไปก็ไปห้องเชื่อมต่อด้านหนึ่ง ก็จะออกมาข้างนอกนะคะ ตรงนี้สามารถไปห้องน้ำได้ ก็จะมีหินตั้งโชว์เรียงรายทั่วไป หินที่กลายเป็นไม้ที่กลายเป็นหิน หินนี่
โอ้ไปที่ตรงนั้น
อันนี้ก็จะไม่ช่วยเลยนะคะเพราะว่าต้องจะทำเป็นเหมือนทำ
แม่ดูตรงนี้ แม่มันจะมีอะไรอยู่
คนสมัยก่อนก็อยู่แบบนี้เลย
จะมาต่ออะไร
คนสมัยก่อนก็อยู่ถ้ำแบบนี้เลย บ้านของเรา
มาได้กี่รอบแล้วเลยแล้วหนูก็เห็นตรงนี้แบบจะเป็นถ้ำแบบหน้าแบบทำได้แบบหน้าแบบสยองขวัญนิดนึงนะคะไป มีความสวยงามสวยงาม ทำ ลึกลับดีค่ะ น่าจะดูได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับดูวิดีทัศน์วิดีโอโชว์ ทำเป็นถ้ำเป็นต้นไม้ได้เหมือนมาก แล้วก็จะมาห้อง ไอ้ยา นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่ อีกห้องหนึ่งนะคะ ดูตรงนี้ก่อนกันเนาะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับช้างดึกดำบรรพ์ ช้างสเตกูดอน เป็นซาก ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ไปห้องนั้นเลยลูก อันนี้ฟันมาดูนี่มาดูฟันไดโนเสาร์ดินี่ ฟันกรามดูฟันมันเหมือนของมนุษย์ไหมลูก
อะไร ไม่เหมือน
ฟันนี่ไงฟันมันน่ะลูก ฟันใหญ่กว่าเราเป็นกี่เท่านี่
สองเท่า ใส่เท่านี้
ฟัน
มันมีต่อไปตรงนี้นะ
สเตก่อน
ต่อไปมันจะไปไกลเลย
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูไปนู่นก่อนไปให้มันจบนี่ก่อน อันนี้
วิดีทัศน์ก็ฉายแล้วไปดูวิดีทัศน์ก่อนไหมล่ะ
ต้องย้อนไปอีก
นี่ก็เลี้ยวขวาเลยมันก็ถึงแล้วดิ แล้วก็ย้อนไปทางถ้ำหรือจะออกทางนี้
สมัย55 ล้านปี อ๋อ เด็กๆจะกลับไปดูวิดีทัศน์อีก อันตรงนี้อ๋อเขาเปรียบเทียบชั้น ดิน ที่มีการขุดพบหรือเปล่าวิวัฒนาการ ฮะฟังดีนะ จนมาเป็นช้างแอฟริกา ว่าเจอในแต่ชั้นดิน แรดไรโน อาเซทาริเทียม นี่งาช้างดึกดำบรรพ์ สุดยอด ห้ามจับนะคะอันนี้ ใหญ่ไหม เป็นของปลอมเนาะ แต่น่าจะเป็นของจริง อันนี้ ช้าง เอลิฟาสฟันกราม ช้างแต่ก่อนยังไงเนี่ย เอโคดอน งวงจะ ออกข้าง อีกัวโนดอนชนิดใหม่ของโลกอันนี้เป็นชนิดใหม่ของโลกนะ คือก็จะมี จริง โคราชพิเทคัส พิริยะอิ พิริยะ อิ คุยได้ไหม อืม อืม ฟัน เสือเขี้ยวดาบและม้าสามนิ้ว วงอะไรไม่เข้าใจ ม้าสกุล ราชโบราณ ต่อไปยีราฟคอสั้นเอ้ยไม่ใช่มีแต่ยีราฟคอยาวนะมียีราฟคอสั้นด้วย เป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นช้างนะ เดี๋ยว มุมนี้ก็จะเป็นนิทรรศการ ชาวกุย เกี่ยวกับชาวกุย ช้างสี่งา ไปดูต่อกันเลยค่ะ นี้สามารถดึงให้ขยับได้นะคะ ตรงห่วงอย่างเงี้ยนะคะ ห่วงเนี้ยสำหรับ นี้ก็เพลินๆ อันนี้ก็คือ เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แมมโมทัส โตรกอน ทิริอิ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
นี่ไง
จะ
ชอบไหมวันไหน
ห้องนี้ก็จะมาเจอทีเร็กซ์ตัวใหญ่ก่อนเลย แล้วก็จะเป็น ภูเวียง โซกอรัส อุ้ย ตกใจ เฮ้ย ห้องนี้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เดินหาเด็กๆ โอ้ นี่คอยาว ตัวใหญ่มาก ดูตัวนี้นะคะ ใหญ่มาก ไดโนเสาร์กินพืช โซโรพอด มันคือโซโรพอด
จะเป็นที่
ไดโนเสาร์ที่เมืองไทยนะ เหรอ
ใช่เพราะว่ากลัวไดโนเสาร์
แล้วก็บอก นี่มาดูนี้หนูเข้ากันห้องนี้ยัง
ยังเลย
เอ้าห้องนี้อะน่ากลัวที่สุดแล้ว
ว้าย
หืม <laughs> อ่ะสวัสดีจ้าน่ารักมากเลย
จระเข้ขยับด้วย
<laughs> อ่ะแม่อยากแม่นึกว่าพวกหนูมาห้องนี้แล้วให้น้องเฟรนมาดูดิ
ยังไม่เคย ยังไม่ได้มาแม่พาดูไปสองอันแล้ว
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูอันนะ
สวัสดี
สวัสดี ไดโนเสาร์สิรินธรนาโคราชเอเนซิส แล้วก็อยากจะไป เฟิร์นตัวนี้น่ากลัว มันมีเซน ไอ้กระดิกหางด้วยนะ
มีหลับตา
เออหลับตาด้วยตัวเนี้ยเหมือนมาก
เหมือนจริงมาก แล้ว
อ่า ยืนตรงนั้นแหละเฟิร์นมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนั้น ใช่ <laughs> อันนี้ <laughs> อืมไปดิ <laughs> เฮ้ยดิ้นทั้งตัว <laughs> โยกทั้งตัวเลยนะ ลองขาดิอะ <laughs> ตึงตึงดึดตึงดึดตึง ตึงตึงดึดตึง
ต่างๆถือว่าลิงใหญ่ตัวสีส้ม พบเป็น ฟอสซิลครับ พบเป็นฟอสซิลแล้วก็ วิจัยนะครับแล้วก็เทียบเคียงกับ เอฟในสถานที่อื่นก็ไม่ได้ตรงนะครับแล้วก็วิจัยจึงพบว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลก
แต่พอแผนอุ้มไว้เด้ออุ้มเอา เฟิร์นเดี๋ยวน้องตกใจแผนไปเอาเดี๋ยว
กระโหลกของพี่เล็กครับ
นี่ตรงนี้มาหาพ่อถึงจะ มายืนดูตรงนี้มายืนดูตรงนี้ อันนี้มา นี่มายืนดูตรงนี้ก่อน
มายืนดูตรงนี้ให้พี่เฟิร์นไปรอ
มายืนดูตรงนี้ เข้าไป
ดูจระเข้ด้วย
เออนั่นแหละเข้ามา
ไปดูมันดิ
มาดูใกล้ๆ
ไปนี่เพื่อนเข้าไปด้วยกันเลย ไม่กล้าเข้ากลัว
ไปดิ ก็ดูแล้วเมื่อกี้นี่ไง
เออ มาดูตรงนี้มาดูกับพ่อตรงนี้
เอ้ยลูกผู้ชายตัวจริงเปล่ากล้าหาญหน่อย ไปเลยนู่น
ตัวนั้นขี่ไปดู
พี่เฟิร์นเขาไปดูเนี่ยจระเข้มันอ้าปากอยู่
ไปดูใกล้ๆ
เอาก็พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มไปเอา
เอาเลยพ่อถือ
เออ <laughs> ทั้งอยากดูทั้งอยากกลัว
ตรงนี้นะ โอ้ตัวนี้น่ารัก
เร็วไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ดูดูโรงเรียน
มาหาพ่อ
เออ
มันไม่มีอะไร
พ่ออุ้มไปให้พ่ออุ้ม
เออมาทางนี้มันไม่มีอะไรด้วย เอา
ไปดูก่อน
มาดูก่อน หาพ่อ เอาไม่มีอะไร
รองเท้าอ่ะรองเท้าเป็น
มันเป็นแค่หุ่นปั้นแม่บอกแล้วไงว่ามันเป็นของปลอมห้ามกด มาทางนี้กลับไปนู่นไปเจอตัวนู้นน่ะ กลับไป พาออกไปทางนู้นไป ออกไปทางเดิมงั้นน่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปกับทีเล็ก
ขอบคุณ ป้าขอซื้อน้ำนะ หนูแดงมีตังอยู่อ่ะ หนูแดงบอกว่าซื้อน้ำด้วย
ค่ะภายนอกอาคารนะคะก็จะมี นิทรรศการ ทำไว้โดยรอบอาคารนะคะ ก็จะมีเรื่องการเกิดแผ่นดิน การขุดค้นพบ ไดโนเสาร์ในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งชั้นหินการเกิดปรากฏการณ์ ทางธรณีวิทยานะคะ การพบแหล่งไดโนเสาร์นะคะในพื้นที่ เหมาะกับการเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆนะคะเหมาะให้ผู้ปกครองพาเด็กมา เที่ยวชม
แล้วลูกแล้วนี่ แล้วดูนี่ทำไมเขาเรียกว่าลาวาภูเขาไฟ ภูเขาไฟแดนอีสานบุรีรัมย์เห็นไหมบุรีรัมย์มีตั้ง ที่เขาพนมรุ้ง เขาอังคารเขากระโดงบุรีรัมย์มีตั้งสาม
ที่หนูออกมาทางไหนกัน
ออกจากตรงนี้ แม่เนี่ยเห็นไหมน่ะ
สุรินทร์พนมสวรรค์
ที่เดิม
เขาหัวแหวนโคราชก็มี
ไม่ใช่ที่ตรงดูไดโนเสาร์นะ
ก็ออกมา
นี่ไงใบเฟิร์นเดี๋ยวอ๋อตรงสุดท้ายเหรอ มาดูนี่ภูเขาไฟระเบิดพุ่งออกจากพื้น
ทาง ก็ทางเดินออกมาทางที่มันไม่มีทาง